ครับเดี๋ยวคลิปนี้มาอธิบายวิธีการใช้ตัว The Last Hope ที่สามารถปรับตัว slope ได้นะครับ เนาะ ก็ ตรงที่สร้างขึ้นมาเนี่ยพื้นฐานมันมาจาก เทรนด์มันมีขึ้นมีลงแล้วก็มี sideway ถูกไหมครับแต่เดิมเนี่ยสมการ linear regression น่ะมัน คือที่เซตมามันมีแค่สี แดงกับสีเขียวนั่นหมายถึงว่าเป็นเทรนด์ขึ้นแล้วก็ เทรนลงเท่านั้นนะครับแต่ความเป็นจริงไม่ใช่ถูกไหมมันก็มี sideway ด้วยเนาะ สิ่งที่ผมสร้างขึ้นมาคือตรงนี้มันจะมีรายละเอียดแหละว่าถ้าใช้ค่าเงินที่ลงท้ายด้วย JPY เนี่ยก็ใส่ 0.005 ไป นะครับก็กรอกลงไป ส่วนในข้างล่างก็เป็นลบ 0.005 ไม่ปรับก็ได้นะครับใช้ตัวที่ผมแจกให้ฟรีก็ได้แต่ถ้าใช้เนี่ยมันจะเห็นชัดว่า จังหวะเนี้ยมันเห็นไหมฮะมันเป็น sideway อยู่นะ เดี๋ยวผมลอง replay ดู โซนนี้แล้วกัน คือประเด็นก็คือว่าถ้าเราเปิดตัว linear regression ธรรมดาตรงนี้นะครับ indicator ตัวนี้เนาะ คือก็เห็นเทรนด์ว่าเป็นเทรนด์ขึ้นแล้วแหละครับแต่ว่า เดี๋ยวให้มาตรงเทา ตรงนี้เทรนด์มันเป็นเทรนด์ขึ้น แต่มันมีบางจังหวะที่มันก็มีความ sideway ของเขาใน time frame 4เห็นไหมครับเนี่ย มันก็ขนานกับพื้นโลกไปอย่างเงี้ย บางทีมันเป็นแค่จังหวะ sideway ยังไม่ได้เลือกทางเนาะถ้าเราไปกรอกใน God's Eye ด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะกรองสัญญาณ sideway ที่มันเป็นการตีเทรนด์ ด้วย สมการคณิตศาสตร์จริงๆอะครับ อันนี้ใครเอาไปใช้อะมันก็แปรผลเหมือนกันทั้งหมดมันก็หายไปเห็นไหมมันก็มีโซนที่มันเป็นสีเทาเนี่ยหายละ สีเทาหายเพราะถือว่ามันเป็น sideway มันก็จะไม่มี นะครับเนี่ยสีเทาหายเป็นแถบเลยเห็นไหม นะครับก็ไปเข้าตรงนี้แทนอย่างเงี้ย เนาะ ก็คงประมาณนี้นะครับเป็น auto ทั้งหมดนะครับแน่นอนไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันตัว God's of trend นะฮะ ประเด็นคือ หลักการของ God's Eye คือการเล่น Breakout นะครับหนึ่งเลยมีการ Breakout ของราคาเนาะที่ ผมทำเส้นแบนไว้เนี่ยไม่ต้องไปปรับอะไรมันก็ได้ครับก็สามารถใช้ได้เลยนะ แต่ถ้าอยากให้มันถ่างกว่านี้สามารถตั้งได้มากกว่านี้ สมมุติ250เส้นสีเหลืองอ่ะมันก็จะห่างกันมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสัญญาณจะเกิดยิ่งเกิดยากเข้าไปใหญ่ นะครับแต่ความจริงก็25พอนะ <laughs> มันก็ใช้ได้แหละครับเนาะประเด็นที่2เขาจะมีตัว MCDX ด้วยเนาะ MCDX ก็คือ indicator MCDX นะครับที่เขาใช้กันนะครับผมเอามา เข้าร่วมด้วยก็คือ setting ของมันเนี่ย มันจะมีค่าเฉลี่ยนะครับของเส้นดำเนี่ย ว่าเมื่อไหร่มันจะเริ่ม buy ดีนะซึ่งผมก็เซตมา เซตค่ามาดีแล้วแหละอยู่ตรงนี้นะครับ God's eye MCDX setting เนาะ จะเริ่ม buy เมื่อไหร่นะเอาเส้นดำมากกว่า 5 แล้วกันคือโซนนี้ขึ้นไป นะครับแล้ว condition ต่างๆ ครบมันก็จะเริ่มมีการ buy ขึ้น ซึ่งจังหวะการ buy ของ God's Eye มันจะเป็นแท่งสีแดงทั้งหมดเห็นไหมครับ คือเป็นจังหวะย่อแหละเบรกย่อเข้าเพื่อรักษา SL เราให้มันแคบ นะครับ ก็จะง่าย breakout แล้วย่อแล้วก็เข้า ซึ่งต้องเป็น breakout ของจริง นะครับ ซึ่ง volume อะไรต่างๆ ก็ต้องมาจริงเนาะก็จะเป็นโซนเส้นดำที่มากกว่า 5 นะครับ แล้วก็มีการ breakout ของเส้นสีเหลืองเพื่อ breakout ใน ความ breakout ความ sideway ออกไปจริงๆ อันต่อมาก็จะมีการกรองของตัวนี้ด้วยของเทรนที่มีคนมาตีเทรนให้เราแล้ว เราจะเล่นเทรน4เข้าจริงใน time frame 1 ชั่วโมง แบบนี้ setting นี้ใช้ของผมไปเลยก็ได้ หรือถ้าใครคิดอะไรได้มากกว่านั้นมันทำได้หมด แม้กระทั่ง time frame 30 วิ ความจริงผมก็เคยใช้run robot นะ 15 วิ 30 วิอย่างเงี้ยมันทำได้นะครับ มันทำได้ คือ indicator ต้องบอกว่ายังสามารถใช้ได้แม้กระทั่ง time frame 1 วินาที ถ้าคุณเซตได้ มันยัง reliable มันยังเชื่อได้ เสมอเสมอ เมื่อก่อนผมใช้ 30 วิ run นะ เออ อย่างทองเนี่ยมันเลยนะครับ แต่มันก็จะ ต้องไป calibrate ต้องไปดูว่า เฮ้ยเราจะเล่นแบบไหนอะไรยังไงเงี้ย เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ คือมันก็ได้แหละ คือหมายถึงว่า คือเนี่ยแต่ตรงนี้คุณต้องประกาศเทรนดีๆ คือเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็น มันทองมันจะวิ่งใน time frame อะไร time frame ใหญ่อะไรนึกออกไหมอาจจะใช้ 15 ก็ได้ สมมติผมไม่ได้ปรับเป็น 4 อยู่ แล้วมาเข้าจริงที่ time frame เล็ก 30 อย่างเงี้ย มันก็จะเกิดสัญญาณ sell สัญญาณ sell เนี่ยมันจะเกิดในที่เราเซตไว้ก็คือว่าไอ้เส้นดำเนี่ยมุดศูนย์ลงไปเลย แล้วมันค่อยเกิดสัญญาณนะ breakout ลงไปข้างล่างเห็นไหมครับ เส้นดำนี่คือของ MCDX ไม่มี volume ละ มันก็หวด sell มา เนี่ยแบบเนี้ย นะครับ เนาะแล้วก็ในจังหวะ sell เขาก็มีจังหวะเล่นของเขาอยู่ เซตได้แม้กระทั่ง1วินะครับ คือถ้าคุณมีจินตนาการคุณทำอะไรก็ได้หมดใช้กราฟ tick ได้เลย ผมไม่ได้ซื้อไว้เนาะ กราฟ tick ตัว Expert ของตัว TradingView มันจะใช้ได้ อันนี้ไม่เคยลอง น่าสนใจนะ แต่ time frame เล็กระดับ 15 ระดับอะไรมันใช้ได้นะครับ ใช้ได้ และยังเชื่อได้เห็นไหมฮะ มันก็เชื่อได้ อยู่ที่ความจินตนาการของคุณละ ผมสร้างมาเพื่อ ให้คุณเอาไป เนี่ยปรับใช้ กับของ volatility เยอะๆนี่ก็มันนะครับ มันแน่นอนเนาะ อย่างสมมติจะเล่นแค่ sell เนี่ยก็ใช้ time frame ใหญ่ประกาศ แต่มันคงไม่เหมาะสมกันเท่าไหร่นะไปตั้ง 4 ชั่วโมงคู่กับ 15 วิผมว่ามันใหญ่ไป อาจจะต้องตั้งตัว The Last Hope เป็น regression แบบแคบลงหน่อย time frame 15 หรืออะไรเงี้ย ต้องลองดูแล้วอาจจะเล็กกว่านั้นอีกนะครับเนาะ เห็นไหมฮะ สมมุติว่ามาเปรียบเทียบนะ ผมไปใช้พวก indicator แบบ ยอดฮิต สมมติเปิด Super Trend มา มันก็เรียบร้อยครับ มันใช้ไม่ได้หรอกครับ มันก็ buy sell buy sell buy sell ผมเปิดให้อ่ะ เนี่ย เห็นไหมครับ มันมีความ buy sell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  อยู่นั่นแหละนะครับ เนาะ ก็มีเต็มไปด้วย noise อย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้จริงอะครับผม หยุด ผมเลยมา เอ๊ะ มาสร้าง indicator ที่มันเนี่ย มันเชื่อได้นะครับเนาะ มัน reliable ระยะชนะมันก็มีอยู่แล้วครับเนาะ ปรับเอา calibrate เอานี้สำหรับคนที่อยากเล่น time frame เล็กทำได้ ที่มาที่ไปประมาณนี้เนาะ อ่ะส่วนวิธีใช้ตัวต่อไปคือ God's of Trend ตัว God's of Trend เนี่ยมันจะขึ้นกับ Sto นะครับ อันนี้เป็น ที่ผมไปเรียนมากับอาจารย์อีกท่านไอ้ God Eye ก็อีกอาจารย์อีกท่านหนึ่งเอาอย่างนี้แล้วกันไม่อยากไม่คงไม่กล่าวถึงเนาะ แต่ก็ ตัวท็อปนะครับของประเทศแหละ อ่ะ มันคือ Sto นะครับ อันนี้มันเป็นแบบ มีความ basic คลาสสิกแต่ ใช้งานได้ครับ อันนี้ไม่กลัวเลยนะ ผมก็ชอบอยู่นะ ความดีงามของมันคือว่าหนึ่งนะ เราสามารถเซตแบบเดียวกันได้แบบนี้เลย อันนี้คือมีอยู่ในนี้แหละ นะครับ ตัว The Last Hope เนี่ยมาอยู่ในนี้เหมือนกัน เนาะถ้าผมใส่ จุด005 เข้าไป ลบสิครับข้างล่างเนาะความชันเป็นลบ แคลคูลัสโอเค ค่าตัว JPY อยู่หลังเนาะก็ 0.005 แต่ถ้าอย่างอื่นก็ใช้เนี่ยครับ 0.00025 04 ตัวไป สามารถปรับค่าได้ KD ผมว่าไม่ต้องไปปรับอะไรหรอก ผมเซตมาดีแล้ว ก็ใช้ค่านี้ไปเลยก็ได้ครับจบนะ ทุกindicator ผมทุกตัวไม่ต้องปรับ หลังจากที่เราทำเสร็จสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือสัญญาณ noise มันจะหายไป ตรงที่มันเป็นสีเทาเห็นไหมครับ มันก็จะหายไป ตรงนี้มันมีประโยชน์แก่ God's of Trend มาก นะครับ เนี่ยความชันตรงนี้มันมาช่วย God's of Trend ครับ มันไม่ได้มาช่วย God's Eye เท่าไหร่ เพราะ God's Eye อ่ะเขาแข็งแกร่งด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วนะครับ มันมีความ หลาย indicator มากมายไปหมดนะครับ โค้ดเนี่ยยาว เปิดให้ดูแล้วเนี่ย เนาะ มันก็ตามที่เห็นนะมันหลายชั้นนะครับเนาะ เซตเวลาได้ด้วยลืมบอก เรื่องเวลาเนี่ยสามารถตั้งได้นะครับสำหรับ God's Eye บางทีเราอยากเล่น session ไหนก็ตั้งได้ แต่ God of Trend ผมไม่ได้ตั้งมานะ อยากได้ก็บอกทำให้แป๊บเดียว นะครับ ง่ายมากหลักการ ถ้ามันเป็นเทรนขึ้นของ time frame ใหญ่ สมมติเราเซตไว้ 4 ชั่วโมงนะ ซึ่งความจริงเซต4ตรงกันเนาะ จะได้ดูไว้ calibrate เฉยๆเนี่ย จะได้ไม่พลาด นะครับ เมื่อมีการ cross ขึ้นของ time frame ที่เราเซตไว้จากตรงเนี้ย นี่คือ time frame 1 ชั่วโมง ตัดขึ้นในจังหวะที่มันอยู่ใต้เส้นที่เราจะใช้ก็คือ ตรงนี้เซตไว้อยู่ 25ไหม ลืม 25 จังหวะ oversold 25 แล้ว cross ขึ้นมันก็จะ buy จะเห็นว่ามันไม่ได้ซื้อจังหวะ breakout มันเป็นลักษณะ reversal นะครับ God's Eye จะเก่งGod's of trend มันจะเก่งตอนนี้ครับ จังหวะที่กลับตัวในเทรนที่มันเป็นเทรนขาขึ้นจริงๆ SL คุณจะแคบ เหลือเกินนะครับ แคบแคบมาก และระยะชนะ มันก็จะง่ายกว่า มันมีคนชอบซื้อตอนที่มันร่วงลงไปพวก buy on dip เนี่ยจะชอบ God of trend แน่นอน นะครับ จะเข้าราคาที่แตะต่ำสุดเลยแล้วก็ดีดกลับ ต่ำสุดดีดกลับอย่างเงี้ย เนาะ แต่ผมชอบ God's Eye นะ มัน breakout มันสไตล์ผมเล่น breakout safe safe เนี่ยครับ cross ลงหวด เนี่ยก็จะมีจังหวะเข้าของจุดสูงๆของเขานะครับ ตรงเนี้ยความชันน่ะมาช่วยเยอะนะครับ ถ้าไม่เซตอ่ะคุณจะเจอ noise เยอะแยะมากมายก่ายกองไปหมดนะครับเนี่ย ถ้าผมไม่เซตจะเกิดอะไรขึ้น คือตัวคนที่ใช้ของฟรี <laughs> มันจะเซตไม่ได้ พอมันเซตไม่ได้มันก็เต็มมันก็ noise มันก็จะตามมาหลอกหลอนคุณในจังหวะที่ตรงนี้เป็นเทรนเนาะมันเป็นเทรน ที่มันไม่เป็นเทรนเอาผมพูดผิดโทษที นะครับ ที่มันเป็นช่องสีเทาอย่างเงี้ยมันก็จะมีทั้งหมดเห็นไหมครับ อย่างเงี้ย มันก็จะดีกว่ากัน คุณจะใส่เลขอะไรก็ได้นะครับ ความเป็นจริงลอง calibrate ดู 0.001 ก็ได้ลองดู มันก็จะเห็นความเหมาะสมว่า ค่าเงินนี้ time frame ตรงเนี้ยเฮ้ยมันดู เหมาะสมกับสถานการณ์มากกว่า เนาะ ข้อแตกต่างคือ SL จะแคบกว่า God's Eye แน่นอนนะครับ เพราะมันเป็นการเล่นกลับตัว God's Eye คำถามคือ God's Eye อ่ะ มันก็ไม่ได้ SL กว้างขนาดนั้น เพราะว่าจังหวะเข้าอ่ะมันจะเป็นจังหวะย่อ จังหวะ buy ของ God's Eye ทุกแท่งจะเป็นแท่งสีแดงทั้งหมด จะเป็นย่อตัวแล้วก็เข้าเห็นไหมครับ ย่อสีแดงแล้วก็มีสัญญาณ buy ส่วนสัญญาณ sell เกิดในแท่งสีเขียวทั้งหมดที่มันหลุดไปแล้วแล้วมันดีดกลับ เห็นไหมครับ มันดีดกลับเพราะจังหวะเราเข้า มันจึงคมและมันจึง SL มันจะไม่ได้กว้างทั้งสองตัวเนี่ยความเป็นจริง นะผมสร้างมาผมคิดมาหมดแล้ว เนาะ เนี่ยมันก็จะแคบๆเข้าไป SL แคบทั้งหมดแหละครับ ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ แต่คำถามคือ อยู่ที่สไตล์คุณละว่าคุณชอบแบบไหน นะครับ ว่าเอ๊ะเราเป็นสาย แบบสาย sto เล่น กลับตัวนะหรือคุณเป็นสาย breakout ถ้าสาย breakout ก็ God's Eye จะมีความสุขกว่า อย่างเงี้ย คือในสถานการณ์เนี่ยไอ้แท่งหนึ่งนี่มันเป็น time frame หนึ่งเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคือเราก็สามารถเซตได้ด้วยว่าเอาดู time frame หนึ่งไปด้วยแล้วกัน หลังจากที่เราเซตอ่ะมันก็ สัญญาณมันก็จะถูกกรองไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ผมปรับใหม่นะ มันต้องมาดูเทรนดีๆ พอเราพูดถึง Sto เมื่อไหร่มันต้องคุณต้องมาดูเทรนดีๆเสมอ ว่าเทรน1กับ4มันไปด้วยกันหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย เมื่อไหร่ที่คุณใช้ Sto นะ มันจะกลายเป็นอย่างนี้ทันทีอัตโนมัติเลย นี่คือ reflect ทันที เวลาที่ linear regression เส้นในปกติเนี่ยผมเซต1เข้ามาด้วยใช่ไหมไอ้เส้นที่คุณเห็นเนี่ยมันจะออกแค่ buy สถานเดียวเลยนะ มันจะไม่มี sell แล้วนะครับยิ่ง1 1กับ4ต้องตรงกันแบบนี้ด้วยเนาะไอ้ข้างล่างเนี่ยผมตั้งเพื่อ calibrate นะครับ ยกมาเนี่ยคุณจะต้องตั้งตรงนี้เหมือนกัน ถ้าตั้งไม่เหมือนกันอ่ะ มันจะงงเนาะเห็นไหม1กับ4 4 4 4 4 1กับ4 4 4 4นะ และจังหวะที่1มันเป็นบวกเนี่ย ก็จะมีแค่สัญญาณ buy ที่ออกเท่านั้น คือเขาก็จะย่อ Sto ลงไปไหมครับ จังหวะ cross ขึ้นมันก็มีสัญญาณ buy เข้าไปเนาะอ่ะแต่พอเป็นแบบนี้อันหนึ่งเป็น sell แล้วมันก็จะไม่มีสัญญาณ เพราะอะไร เพราะว่า4มันเป็น buy มันก็รอ buy อีกทีเห็นไหมครับ เป็นจังหวะโตย่อตัวของ 4 ผมถึงบอกว่าเฮ้ยกราฟ forex อ่ะมันหมุนที่4ชั่วโมง มันมีเหตุมีผลเพราะอะไร เพราะมันหมุนตาม session time zone อเมริกา เอเชีย ยุโรปอังกฤษนะ ก็แค่นั้นเอง 4 ยังไงก็ต้องมีในแผนการเล่นคุณ ผมจะบอก และชีวิตมันจะง่ายมาก มันหมุนตอน4อ่ะ หมุนขึ้นหมุนลงไม่รู้ก็แล้วแต่จังหวะเนาะ เพราะฉะนั้น1ก็ไว้ใช้เข้าชิวๆ หรือจะใครจะใช้ 15 มันก็ย่อมได้ แต่คุณอาจจะต้องแลกมาด้วยสัญญาณกวนอย่างเงี้ยครับเนาะ มันน้อยมันก็เยอะกว่านะครับ แต่มันเข้าเร็วกว่า เพราะฉะนั้นระยะชนะมันก็อาจจะมากกว่าเพราะคุณเข้าเร็ว แต่คุณก็แลกกับสัญญาณกวน ได้หมดเนาะ แล้วแต่นะครับ ใคร calibrate อะไรได้ชอบแบบนี้ว่ะอ่ะอย่างนี้ดูคมกว่านะ เอาเลย 1 4 1 ก็ได้ หรือ 4 อย่างเดียวก็ได้นะครับ ถ้าผมเอาใหม่ผมไม่ตั้งล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น แท่ง linear regression เรามีโอกาสออกทั้ง buy ทั้ง sell ได้ แต่ความเป็นจริงมันออก มันก็กลายเป็นว่าไอ้แท่งเนี้ยเป็นโมฆะนะฮะแท่งแดงจังหวะตรงนี้เนาะผมแก้ใหม่นะ ลองดูมันก็เป็นเขียวหมดเนาะ เห็นไหมครับ มันก็จะเกิดรัวๆ จังหวะที่เราตั้งมันจะมืดแบบนี้ เวลาเราเปิดเทรดมันก็จะมาละ มันก็จะเกิดง่ายกว่าแหละ แต่ถ้าผมเปิด1ไว้ บางครั้งอะ1เป็น sell จ้ะ มันเลยไม่เกิดนะครับ แต่มันก็มาเนาะ เนี่ยประมาณนี้ การที่คุณมีพรีเมียม คุณสามารถ test กราฟย้อนได้ มันจะร่นระยะเวลาในการทำความเข้าใจวิธีการเล่นของตัวเองในสไตล์ของคุณนะคุณ backtest เรื่อยๆ แล้วคุณจะเข้าใจทำในทุกหลาย ๆ ค่าเงิน อาจจะเริ่มค่าเงินหลักก่อนก็ได้ USD JPY GU EU อะไรก็ช่างนะครับ ที่คุณต้องการแม้กระทั่งทอง เราก็สามารถเล่นได้ทั้งหมดแหละครับเนาะ หลักการคงประมาณนี้ไม่มีอะไรตายตัว แต่ผมขออย่างหนึ่งเลข 4 ต้องมีในนี้ นะครับ สักช่องหนึ่งอ่ะแล้วคุณจะอะไรก็ตามนั้นเลย 4 1 15 5 หรือ 4 1 15 1 นาที ก็ได้นะครับ ก็ได้ เนาะจนไปถึงหลักวินาทีอ่ะเซตได้หมด 1 วิก็ได้นะครับ จะเอาโรคจิตขนาดนั้นเอา1มันทำได้จริงๆนะมันทำได้จริงๆ ถ้าคุณ calibrate ได้สวยๆมันเล่นได้ครับ มันสามารถเข้าด้วยตัวเดียว ก็ยังได้เลย เพราะอะไร เพราะมันคือเทรนด์ไอเนี้ยมันคือความเป็นปัจจุบัน สมมติเราไม่ใช้อะไรเลย สมมติผมปิดหมดเนี่ย ถามว่ามันเข้าได้ด้วยตัวเดียวไหมมันก็เข้าได้อยู่ดี มันเป็นจังหวะเข้าเนี่ยเขียวหมดก็ buy ใช่ไหมมีตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรพอมาตรงนี้ก็ buy อีกทีอย่างเงี้ย แค่ตัวเดียวครับก็อยู่รอดเนาะ ก็อยู่รอดอันนี้จังหวะน้อยก็โดนก็ไม่เป็นไร ก็มาเข้าอีกทีก็ตรงนี้เป็น buy มันทำได้จริงๆนะครับ C 1 15 C 1 15 1อ่ะลองดู นี่15เนาะ หรือเอา5ก่อนแล้วนะจะได้ไม่บ้ามากมันก็ได้หมดนะครับมันได้หมดได้หมด เนี่ยจังหวะเข้ามันก็จะ เราอาจจะต้องเปิด time frame เล็กที่สุดเท่าที่เราเซตไว้เนาะผมเซตเป็น1นาทีใช่ไหม เดี๋ยวมารอดู คือตรง time frame ที่ใช้อ่ะมันต้องตรงกับ time frame ที่เราเปิดเนี่ยที่เล็กสุด อย่างน้อยๆนะครับมันต้องเล็กกว่าเนาะไม่งั้นมันจะดูไม่ได้ เดี๋ยวไปเปิด day มันก็จะไม่เห็นอะไรเลยเข้าใจไหม อ่ะอันนี้ผมเซตให้ตรงกัน นะครับคือมันก็จะมีจังหวะที่เข้าที่มันเยอะกว่าแต่ปัญหาคือ มันก็จะมาด้วย noise นะครับ หลายๆครั้งก็จะเต็มไปด้วย noise ใช้ได้ไหมใช้ได้หมดนะครับถ้าคุณหาความเป็นคุณเจออาจจะ15 5 1 30 วิอะไรแบบเนี้ยถ้าจะเล่นเร็วจริงๆใน asset ที่มันเล่นได้เช่นทองเนี่ยมันก็สามารถ เข้าคมๆได้เหมือนกันนะครับเนาะได้เหมือนกัน เพราะมันคือเทรนด์ปัจจุบัน มันเลยใช้ได้ตลอดมันไม่ได้คำนวณ สมการอะไรวุ่นวายแบบ เอา ค่าในอดีตมาคำนวณมันไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นการตีเทรนด์ในเทรนด์ปัจจุบันทั้งหมด เนาะ โอเคพูดนานเลยคลิปนี้ เชื่อว่าทุกคนฟังคลิปนี้น่าจะได้ไอเดียวิธีการ set indicator มันใช้ได้จริงนะครับเชื่อผมคนที่ เขาพอร์ตเป็น ร้อยล้านเขาใช้ robot ทั้งหมดแล้วนะโลกไปถึงไหนตอนไหนแล้วยุค AI เนาะ เรามีมาเทรดมือกันอยู่นะ อันนี้สั่งบอทได้ทั้งหมดนะครับสัญญาณ alert ทำได้หมดและเข้าใจง่ายก็คือ buy sell แหละก็ชื่อ ของ indicator มันน่าจะมาอยู่ในสัญญาณนี่ผมดูก่อนนะ buy signal อันนี้มันเป็นบอทผมแหละโค้ดเนี้ย เดี๋ยวทำบอทให้ด้วย ผมกำลังทำ surfboard จริงๆเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวอาจจะได้เอามา แจกจ่ายลองดูเนาะ God's Eye Buy Sell ตรงไปตรงมานะครับ ใครมีปัญหาก็ทักไปที่เพจได้หรือ ติดขัดตรงไหนก็ทักถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็คงประมาณนี้ setting time frame ทุกอย่างนะครับของ God's Eye และตัว God's of trend นะครับ ก็ตัวท็อปผมตอนนี้คิดว่ามันน่าจะเป็น indicator ที่ดีที่สุดเท่าที่ชีวิตคนคนหนึ่งมันจะทำออกมาได้นะครับ มันเป็นการเล่น จากของจริงแล้วเอามาใส่ใน indicator สำเร็จแล้วเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ